มาเด้อพี่น้องป้องปาย
ถูกตั้ง
บ่อยู่โดนนะอยู่3 นาที
ที่ก็นั่งจะได้สินับ
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย
แต่ลูกยอดนะ
โตใหญ่แท้นี่พี่น้อง
มีของดีบ่ยอด
มีของดีบ่ย้าน
มีตัวช่วย
เออ อยากเด้ เฮ็ดจั่งใดกิน
ต่ำทุกอย่าง
เนาะเฮ็ดได้ไดซะ
จ้างทำเสร็จต่ำ
เฮ็ดจั่งใด แกะแบบนี้หรือว่าคันสิกินก็ได้หรือบ่แกะบ่ น้อง
กินคักโพด <laughs>
กินดิบ
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
ผัดกะเพรากุ้งค่ะ กุ้งซุปแป้งทอดค่ะ
กุ้งนี่มันสิไปก่อนนะ
สุดยอดค่ะพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอ้า
ไหลไปไหลไปเอ้าไหลไปเอ้า
กุ้งก็สิไปทะเลล่ะค่ะ โอ๊ยบ่แม่น กุ้งสิไปแม่น้ำโขงบาดนี้
ลง น้ำโขง
ขึ้นมาจากทะเลแล้วสิลงโขงบาด ไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิพาไปเที่ยวบุญธาตุ ไปนำเด้อพี่น้องชาวเลียวเฮา
เบิ่งเขาเจ้าอัน สูตรพระพุทธคุณขึ้นจากน้ำนะเขาพาเดี๋ยวนั่งนะว่า
เขาเจ้าอยู่ในลุ่มน้ำหั้นนะ
มื้อนี้บอก
เอาคือเอาขึ้นจากน้ำ
เออสูตรเพิ่นขึ้นมาแล้วอังเซิร์มันขึ้นมาแล้ว
ตะกี้เพิ่นอยู่ในน้ำบ่
เออ
มื้อนี้บอก
เซิร์น
ป่าบ่เห็นมื้อเช้าบ่กูว่าโหน้ำ
คนเป็นร้อยเป็นพัน
เพียงคอจะรู้จะล่ออยู่แต่สิหนาวคักเนาะว่า
สูตรพระพุทธคุณขึ้นมาแล้วก็บัดแล้วพิธีแล้วก็อังเซิร์นเพิ่นลงแหละ
ลงอีกเอาลงไปอีก
ติ
เออ
แม่น้ำโขงอีก
เป็นพระพุทธรูปนี่เลยบ่
เออ
เอ้า เฮ็ดอะไรเอาขึ้นมาแล้วก็เอาลงไปอีก
แล้วเขาเพิ่นอยู่หั่นว่ะ
ทำแนวพิธีเพิ่นแต่ใดมาแล้วเด้ซะ
อ๋อ
ฮอดควบมาก็ต้องได้เฮ็ดแหละ
เข้าใจเนาะ
เป็นคือเรียกผีมอแซงบ้านเฮาแล้วเนาะ
น้อง
ยอดโซฟาพร้อมเขาแห่ เอาออกมาให้แล้วเด้ซะ
อีไม่เข้า เบิดแล้ว เออ
นี่หม้อไหม้เดี๋ยวเอามาซื้อ มันก็บ่ทันโค้งขึ้น
อยากเด้เนาะ
เห็นเขาอัน ถ่ายรูปลงขายเสื้อดำหม้ออยากได้ไปเบิ่งนะ
ไปเสิร์ชเนาะ
ซื้อมาให้พ่อเฒ่า ข้อยหั้นบ่ได้นุ่งแล้วพ่อเฒ่าอยากได้ น้องเคยก็น้องเคยสามีอยากได้เห็นพ่อเฒ่านุ่งข้อยซื้อเมื่อตอนนั้นงาม
เฮ็ดแจ่ส้มนี่ มันหลาย หิวข้าวอีกแล้วพี่น้อง
ข้อยก็ยังบ่ทันยก <laughs>
คิดแนวกินก็หิวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อ
ทางนี้บ่ทันยก
มาเด้อกินกุ้งแช่น้ำปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างร้านพี่น้องเอ้ย ร้านก็อยู่ทางพู้นแหละ อันนี้ข้างร้านค่ะ
นอกร้าน
เหลื่อมตาแดดส่องพี่น้อง แดดแฮงๆ เอาพอแล้วนะ ตุ่มใหญ่โลด เออ